สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายในกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ก็อยู่ที่นะคะสำนักงานใหญ่โป่งสลีนะคะ จังหวัดเชียงรายของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ ปีใหม่ก็จะพาทุกท่านนะคะ มารีวิวรถอีกเช่นเคยนะคะสำหรับรุ่นที่ปีใหม่จะพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในวันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า S นะคะ เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นรุ่นที่เพิ่งเพิ่มเติมมาใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะสำหรับรุ่นตัวเตี้ยออโต้นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินคือคันด้านหลังตรงนี้เนาะค่ะ ตรงนี้นะคะคันนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ Bohemian Silver นะคะค่ะออกแบบเพิ่มเติมมาใหม่ในเรื่องของเกียร์และคอนโซลและระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ จะเพิ่มเติมมาส่วนไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านนะคะ ไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้เลยนะคะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า S นะคะ สีบรอนซ์เงิน Bohemian Silver นะคะ ถ้าดูภาพรวมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูภายนอกจะไม่แตกต่างจาก Space Cab ทั่วไปเลยนะคะ แต่สำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ เป็น Space Cab ที่เป็นตัว เพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะคะสำหรับรุ่นตัวล่าสุดของเราเลย ก็คือจะเป็นตัวเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย เนาะเป็นเกียร์ออโต้ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ราคาของคันนี้จะอยู่ที่ หกแส นสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ สอง สีนะคะ จะมีสีบรอนซ์เงินและสีขาวไซบีเรียนไวท์นะคะ สีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แต่ถ้าสีขาวไซบีเรียนไวท์นะคะ ตอนนั้นราคาจะถูกกว่านี้ไป เจ็ดพัน ก็ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนั่นเองนะคะค่ะสำหรับดูดีไซน์ภายนอกรวมๆแบบคร่าวๆแบบนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ในส่วนของออปชันที่เพิ่มมาจากตัว Space Cab ตัวเดิมนะคะ ก็จะมีในเรื่องของหน้าจอนะคะ หน้าจอจากขนาด หนึ่ง ดินเป็น สอง ดินนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมาในส่วนของระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชัน มาพร้อมกับระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส ซึ่งระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบครันแล้วสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวปีใหม่พาไปรับชมใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แปะเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของดีไซน์นะคะ การออกแบบด้านหน้านะคะสำหรับรุ่นนี้กันก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตัว standard เกรด S ตัวเริ่มต้นของเรานะคะ ในส่วนของการออกแบบโฉมหน้านะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ลักษณะข้อดีของเขานะคะ ก็แสงจะกระจายออกด้านข้างนะคะ ส่องสว่างได้ชัดเจนนะคะ ยิ่งขึ้นเพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ที่แยกออกจากโคมด้านบนนะคะ มาอยู่ในล่างตรงนี้นะคะ ออกแบบเรียงเป็นแนวนอนนะคะ รับกับไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ของเรานะคะยังเป็นเกรด S อยู่นะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะค่ะอืมแล้วก็ในส่วนของการดีไซน์นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีเทานะคะ ออกแบบเป็นสองชั้นขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็เป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่นะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแม่บ้านของเราสุดสวยของเรานั่นเองนะคะ ขยันมากๆเลย <laughs> ค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านข้างรุ่นนี้นะคะ ในเรื่องของเส้นสายลวดลายต่างๆนะคะ ก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ รับกับหลักพลศาสตร์นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของ การประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ ในเรื่องของล้อนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นตัว standard เริ่มต้น ที่สเปคมาจากโรงงานของเขาเลยนะคะ จะเป็นล้อกระทะนะคะ ค่ะ เป็นขอบสิบห้านะคะ ในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ ยางของเราเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ อืม เป็นกระทะขอบสิบห้านะคะ ในส่วนของช่วงล่างกับรุ่นนี้นะคะ ช่วงล่างของเขานะคะจะเป็นคอยสปริงนะคะ อิสระปีกนกสองชั้นนะคะ พร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะคะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลนะคะ และยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะคะ โลโก้ Space Cab เป็นสติกเกอร์นะคะ กับรุ่นนี้ กระจกมองข้างซ้ายขวาออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับสีดำนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ในเรื่องของช่วงล่างแชสซีนะคะ เป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ช่วยในเรื่องของนะคะ การรองรับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และด้านล่างสุดเลยนะคะ ในส่วนของแหนบนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเพลาเหนือแหนบนะคะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่ ห้า แผ่นด้วยกันนะคะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดก็ถือว่าสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะคะ โลโก้ ดี ดี ไอ นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ กับรุ่นนี้นะคะ มือจับกระบะท้ายนะคะ เป็นสีดำนะคะ โลโก้ Isuzu D-Max เป็นสติกเกอร์นะคะ และรุ่นนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานให้นะคะ ยังเป็นแบบเดิมๆนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เหมาะกับลูกค้าที่อยู่ในเมืองนะคะ ออกรุ่น standard ไปอาจจะจัดโปรโมชั่นพร้อมแม็กนะคะ โหลดจัดทรงนะคะ ก็ เอาไปแต่งเพิ่มเติมได้ก็ถือว่าสวยงามลงตัวกันเลยทีเดียวนะคะ อืม สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านนะคะ ไปรับชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านในเพิ่มเติมนะคะ ไปค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจลักษณะประมาณนี้นะคะ เพราะเป็นรุ่น standard เน้นการใช้งานนะคะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เปิดมาด้านในนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ด้านขวามือนะคะ ด้านนี้นะคะก็ ตรงนี้นะคะก็จะ soft touch นะคะ หุ้มด้วยผ้านะคะ เป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ออกแบบมาใหม่นะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะคะ อืม สวยงามนะคะ เส้นสายลวดลายต่างๆนะคะ ด้านล่างนะคะ สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ถัดมานะคะ ในเรื่องของคอนโซลรุ่นนี้นะคะ สวยงามขึ้นนะคะ จากตัว S ก่อนหน้านี้นะคะสำหรับรุ่นเกียร์ออโต้ของเรานะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวา แอร์แบ็กนะคะ และเครื่องเล่นนะคะกับรุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่องเล่นขนาดสองดินนะคะ ไม่มีกล้องมองหลังนะคะกับรุ่นนี้แต่เป็นเครื่องเล่นขนาดสองดินนะคะรองรับ ยู เอส บี นะคะ AUX นะคะและสามารถเชื่อมต่อนะคะบลูทูธได้ด้วยนะคะอืมแอร์นะคะเป็นแอร์สามจุดนะคะที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์น้ำยาแอร์นะคะ สำหรับในส่วนของเกียร์นะคะเปิดหัวเกียร์นิดนึงนะคะอ่าเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ ช่วงชักสั้นนะคะอืมเข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะแต่ตอนนี้รถจอดอยู่เนาะอืมค่ะ มันต้องกด shift lock อืมแต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยววันหลังพาไปทดลองขับในเรื่องของเกียร์ออโต้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะค่ะแล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะที่เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะคะก็จะมาพร้อมในส่วนของระบบนะคะ ควบคุมการทรงตัวนะคะขนาดลงบนทางลาดชันนะคะแล้วก็จะมีระบบ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วยนะคะอืม ถัดมานะคะระบบที่เพิ่มมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ไอ เอส เอส นะคะ Engine Start Stop นะคะอืม แล้วก็ปุ่มตัวนี้ก็เป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส นะคะก็ ปกตินะคะระบบนี้ก็จะทำงานอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องปิดนะคะอืม <laughs> ก็แนะนำเปิดใช้งานอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะอ่า Supervision เอ็ม ไอ ดี นะคะ เสียบกุญแจนะคะเปิดปุ๊บอ่า ก็ในส่วนของหน้าจอ Supervision เอ็ม ไอ ดี ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะมีส่วนเว้าส่วนโค้งเวลาจะเราจับ <laughs> ลิ้นพันกันเฉยเลยค่ะเวลาเราจับนะคะอย่างนี้นะคะจะรับกับมือเรานะคะอืม กระชับยิ่งขึ้นนะคะอืม ในส่วนของห้องโดยสารนะคะก็ กว้างขวางนะคะตั้งแต่พื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยนะคะที่ปีใหม่ชอบมากๆเลยในส่วนของการออกแบบดีไซน์ของเบาะรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ อ่าเปิดพลาสติกนิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะเดินได้ด้วยด้ายสีเทานะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดให้ใหญ่และอบกระชับยิ่งขึ้นนะคะสังเกตจากปีกข้างซ้ายขวานะคะเวลาเรานั่งนะคะจะรับกับสรีระของเรานะคะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะเราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ สำหรับช่องแคบนะคะก็จะมีสลักเปิดตรงนี้ เปิดเข้ามานะคะในส่วนของช่องแคบตอนหลังนะคะก็ถือว่ากว้างขวาง สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของช่องแคปนะคะ ก็ปิดไม่ยากนะคะ กับรุ่นนี้ก็ผลัก ก็ปิดแล้วนะคะ หมดปัญหาการเปิดประตูช่องแคบยาก เดี๋ยวนะคะ ปีใหม่พาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติมนะคะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะคะ ซึ่งมีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะ <laughs> ค่ะ ในส่วนของนะคะ การจัดวางนะคะ ตำแหน่งของเครื่องยนต์นะคะ จะจัดวางนะคะ เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักของห้องเครื่องนะคะ และการยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาไปรับชมตรงนี้นิดนึงนะคะ มีลูกค้าค่อนข้างจะสอบถามมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ การประหยัดน้ำมันนะคะอ่าเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของ Eco Stick นะคะ อันนี้ก็จะเป็นได้รับมาตรฐานนะคะ มอกนะคะค่ะ เกี่ยวกับนะคะอัตรานะคะ การประหยัดน้ำมันนะคะค่ะ ก็ หกจุดสี่ ลิตร ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ ก็เท่ากับอยู่ที่ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะคะค่ะก็จะมีสภาพ สภาวะในเมืองนอกเมืองนะคะ เราสามารถดูค่าคร่าวๆจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะทั้งนั้นทั้งนี้นะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่ของผู้ เขาเรียกว่าลักษณะการใช้งานการขับขี่ของผู้ใช้งานรถอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า ขับขี่แบบไหนนะคะอืม ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับรุ่นนี้เลยนะคะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ กับสีบรอนซ์เงินนะคะ Bohemian Silver นะคะ ราคานะคะ คันนี้อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือนะคะสามารถโทรหาปีใหม่ก่อนก็ได้นะคะค่ะปีใหม่ซื้อทุกคันปั้นทุกเคสแน่นอนนะคะค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการรับจองออนไลน์นะคะค่ะทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะคะ สัญญาอนุมัตินัดรับรถได้ทันทีนะคะ หรือลูกค้านะคะที่อยู่แถวๆเชียงรายนะคะ จะให้ปีใหม่นะคะ เข้าไปนำเสนอเงื่อนไขที่บ้านนะคะ ก็ inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย